สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เรามางานช่วงช่วงค่ำนะครับ ฉลองมงคลสมรส ช่วงค่ำนะครับของบอสกับซอมาลาจะไปใส่
ไปหา
ไปหาพอซี่
ไปหาภาษีครับ
เอเอาไป
ประธานาธิบดี
ประธานาธิบดี <laughs> อยู่ทางไหน คือหูว่าประธานาธิบดี คือว่าประธานาธิบดี
ใครพัฒนาสวัสดีสวัสดีครับ
เมื่อคืนใช้มงกุฎบ่โอ้มื่อเช้าบ่ <laughs> ฉันบอกว่าฉันลงรถมา ประธานาธิบดีเห็นว่า เอาหลังพี่จะพักอยู่ใกล้ๆพี่
อยู่ปอไหนแล้วนี่
มหนึ่งครับ
อยู่มหนึ่งครับ
มหนึ่งคือพูดหน่อยเถอะ
<laughs> บ่ทันได้ยืด
ภาษีจำบ่ได้
จำไม่ได้ยี่ดี
อื้ออยู่บ้านเชียงหวาง
โอ้จำได้แล้วที่เวลาไปถ่ายรูปเนาะ
ครับ
จำได้แล้วแต่ใกล้รถรูปมันจะเปื้อนเสื้อมันฝนตก
เสื้อเวลาสิเปื้อนนะลูก
กูใส่สีขาวกูใส่สีแดง
มันมีสีแดง
ให้ดูบอยไปร้านนั้น
<laughs>
ให้ดูบอยไปท่าไป นี่กำลังจะขึ้นไปแล้วนี่ขอเวลาสิบห้านาที
หมูบ่แม่นหมูมาบ่มาเบิดแล้วบ่หมู
เขาจะมาจากคน
เอาบ่ <laughs>
ไปนอนอยู่นี่มา
นอนอยู่ไสเจซี่ไปนอนอยู่
ที่ห้องโม ก็เลยว่ายันยันนอนเลยก็เลยตื่นตัดสินใจตื่นเลย
มาเจอแม่สี
ก็สิตื่นอีนอนก็สิบ่ตื่นอีหลีแหล้วคันนอนเลยอั่น
สวัสดีครับ
เออขันนอนอีกบ่ตื่น
ช่วงนี้
แม่สีไปเปลี่ยนชุดไหมนี่
นอนแสบเลย
เปลี่ยน
หรือชุดนี้เลย
เอาประธานาธิบดีด้วยนี่
เปลี่ยน
ประธานาธิบดีโดนทอดมาจะเดินมา
สำหรับ
ลงรถมาประธานาธิบดี
ประธานาธิบดี
มีตัวงานอันสุลต่าน
<laughs>
สุลต่านมาจากอันอันอีหยังของคนเขียนอีหยังบ่
เออ
ให้ไปนอนเสียมา
ไปนอนอยู่อีหยังวะพีรพันธ์อีหยังจักอย่าง
เธอโอ้ ขึ้นไปก่อนขึ้นไปรับแขกก่อนแล้วค่อยตามไป การทำใหม่แล้วทำเบี้ยวนั่น
เออ เนี่ย
ใส่ล่ะ
กับว่าแต่ปล่อยอย่างนี้โอ้ยอีหยังเนาะ เอา
หัวอย่างเดียว
เอาเสื้อเวลาจะเริ่มมาลูกอีหยังเดียวดิคือหัวเราะอย่างเดียวแท้
หัวประธานาธิบดีมาจ้ะ
งหลบทางหน้าที่ว่าดี
พ่อแม่จีเป็นประธานาธิบดี
พี่ซีมีความรู้สึกยังไง
ดีใจ กับเรารู้สึกความดีบ่ เมีย
เนี่ย บัวเอาความรู้สึกที่ว่า นี่แหมจากการที่ตั้งแต่แรกจนฮอดมื้อนี้แหม
ก็
ดีใจ
บ่คิดว่าสิมาฮอดไกลปานนี้บ่คิดว่าเขาสิได้แต่งกันเนาะ
เนาะ
ว่ามันสิมักกันเล่นๆมันมักร้อยมักกันอีหลี ว่าแล้วตัว รักแท้แพ้ใกล้ชิด
เอ
นั่นเอ้้
ย
ย อันนี้ว่าเสื้อไผบ่นี่
เอาบอกเอานี่เด้เขาไก่เขานี่
โอ้
เพื่อกันแจกแจกได้แอนบอยแอนบอยเอาไปบ้างเขาก็มักกันอีหลีเห็นบ่ นี่จะไปแปรงฟันล้างหน้าแล้วก็มาแต่งหน้า
ก็บ่มีคนจ้างบอลไปกับพี่ซีแล้วเนาะ
โอ้ยให้จ้างก็บ่ไปดอกบอล
ไป
ไม่มีคนจ้างดอก
เอาบอลไปอยู่น้ำแน่
อยู่ใส่
อยู่นี่หลายแล้วไปอยู่น้ำแน่ขอไปอยู่น้ำแน่
มันมีงาน
ไป
อ๋อยังเห็ดใหญ่เห็ดถูกข้างนอก
ผมมา
จะได้เห็ดเลี้ยว
ตั้งแต่เฮ็ดแล้ว แต่ใหญ่กว่านี้เขาก็เฮ็ดแล้วเนาะฮือ สิไปลักสิไปลักอัน
ไอทอดบ๊ายบาย บ๊ายบายแม่ซีนะ
งัวกับกล้วยอยู่เด้อ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับบักละ
สวัสดีครับก่อน
เสียบักละเจริญมาลูก
บอสวัสดีครับ
มันจะมันจะโดนเสื้อ
พี่มาบัดดีบัดดีนี่บัดดีพอซี่แม่
สวัสดีครับ แม่ซีเนี่ย
บัดดีแม่ซี่แม่บักละไปัทานทางเครื่องนะครับ
สวัสดีคร บ
ตามไปทางเรื่องนะครับ
ครับลูก
อืม <laughs> ไป มอ
หัวอย่าง
มันจะเฟี้ย
รอตับไป
เดียว
ตะลุดมันจะเฟี้ยตะลุดไม่เสียเสีย
นั่นนั่น
มันอยากอาย
โอ้ยมันเขินยังดอกเดี๋ยวนี้
คือ
เขินด้วยนี่
<laughs>
โอ้ย
ไปไปทางไหน
ไปทางหนา
หิวเข่าวอีกซะเด้อไปลอยกินเข่าวเพิ่นอีกซะ